สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ รวมถึงชาวสองที่เข้ามาดูด้วย วันนี้พบกันกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงงานเงินความรักค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ขอให้พลังงานที่ขึ้นมา ไพ่นะคะ บอกเรื่องราวของคุณอย่างแม่นยำด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านเป็นดวงโดยรวมนะคะ ในภาพรวมของการงานการเงินความรักของชาวมีนค่ะ แล้วแต่ว่าไพ่จะขึ้นมาแบบไหนนะคะ อ่านตามไพ่แบบนั้นนะคะ เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ส่วนใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะ เอ่อ ดูเป็น ดวงรายปีนะคะ ปีหน้าเป็นยังไงนะคะ ดูได้ในรหัส รหัสชีวิตของเรานะคะ เลขเจ็ดตัวใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ บวกกับไพ่นะคะ มีความแม่นยำมากๆนะคะ ดูโปรในราคาเดิมนะคะ อาจารย์จะไม่ขึ้นราคานะคะ จะใช้ราคานี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตำหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใบแรกค่ะ Remember who you are ค่ะ Archangel นะคะ Michael นะคะ พลังงานของการกลับมาเข้มแข็งนะคะ You are a powerful <laughs> นะคะ ชาวมีนนะไม่ว่า ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะ หลายๆช่วงเวลาชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะ คุณเจอกับมรสุมชีวิตที่มันกระหน่ำซ้ำเติมคุณอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณจะกลับมาเข้มแข็งกลับมาอย่างทรงพลังมากๆนะคะ กลับมาทวงคืนบัลลังก์แห่งความสำเร็จของคุณนะคะ การงานหรือว่าธุรกิจอะไรที่คุณทำนะคะ จะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะ ด้วย ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคนะคะ กำลังจะค่อยๆหมดสิ้นไปแล้วนะคะ คุณจะกลับมามีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะ ชาวมีนนะคะ คุณเป็นอะไรที่แบบ ต่อสู้มาแบบปาดน้ำตาทิ้งไปในหลายๆรอบมากๆในปีนี้นะคะ ชาวมีนนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความสำเร็จของคุณได้นะคะ อย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆแค่ไหนนะคะ พี่มีนน้องมีนทั้งหลายนะคะ มาดูพลังงานใบนี้ overcoming นะคะ difficulty นะคะ อืม the worst is now behind you นะคะ and you are อะไรเอ่ย so now ใช่ไหม โอ้ยตายแล้วมองไม่เห็นแว่น <laughs> นะคะ เอ่อ surround นะคะใช่ไหม surrounding and เอ่อ previous challenge นะคะ เหมือนกับคุณได้ก้าวข้ามผ่านความยากลำบากมาแล้วนะคะ แสงสีทองส่องประกายแล้วนะคะ สิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ผ่านพ้นวิบากกรรมไปแล้วนะชาวมีนนะคะ ไม่ว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักอะไรก็ตามนะคะ คุณกำลังก้าวข้ามผ่านมันมานะคะ อืม แล้วกลับมาเป็นมีนคนใหม่ที่เข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ พลังงานไพ่สองใบขึ้นมาในแบบนี้ มาดูใบที่สาม โอ้ ทำไมไพ่ <laughs> you are safe นะคะ เอ่อ คุณได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ จากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดานางฟ้า จักรวาลนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ กลับมาอยู่ในความมั่นคงในความปลอดภัยนะคะ อยู่ในเซฟโซนที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วนะ ชาวมีนนะคะ ไม่มีใครที่จะทำอะไรคุณได้แล้วนะคะ คู่แข่งใครที่คิดจะมามีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ มาเล่นตุกติกอะไรกับคุณนะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว คุณรู้ทันแล้วคุณก็ป้องกันเอาไว้แล้วนะคะ แถมยังอาจจะมีผู้ใหญ่มีใครที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรือมีพันธมิตรอะไรที่เข้ามาจัดการนะคะ กับคนที่พยายามเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณอยู่นะคะ อืม พลังงานขึ้นมาถือว่าดีนะคะ อ่า show off your sparkle and shine from the inside โอ้โห พลังงาน ทำไมมันเหมือนต่อเนื่องกันเลย ทั้งที่เป็นไพ่ Oracle คนละชุดนะคะ คนละรูปแบบกันเลยนะคะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนกลับมามีความสุขสดใสนะคะ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามานะคะ เหมือนกับมันเป็นการชดเชยอะไรบางอย่างที่ชาวมีนคุณอาจจะต้องเสียใจและผิดหวังนะคะ มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เอ่อ พลังของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของความสำเร็จนะคะ มีออร่านะคะ มีความโดดเด่นมากๆนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณถูกช่วงชิงอะไรไปอย่างไม่ยุติธรรมนะอาจารย์ว่าในช่วงเวลานี้ความสามารถของคุณเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวคุณแล้วนะคะ ถ้าอยู่ณตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของคุณ คุณจะเจอกับที่ใหม่ที่เป็นที่ของคุณที่คุณจะส่องแสงที่คุณจะเปล่งประกายได้อย่างงดงามมากๆนะคะ พี่น้องชาวมีน พลังงานมันแบบคือน่าอ่านมากๆ <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูกันต่ออีกสองใบนะ Stay away from drama today <laughs> ว้าว ทำไมมันเป็นพลังงานของการผ่านพ้นอะไรที่มันไม่ดีสำหรับคุณจริงๆนะคะ เออ อาจารย์ก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูไพ่เลยนะคะ ไม่ได้มีการเหมือนกับ จะต้องดึงไพ่ใบนี้ออกมา แต่ว่าไพ่เขาออกมาเองนะคะ แสดงว่าเรื่องราวร้ายๆ เรื่องดราม่า เรื่องอะไรที่คุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ มันผ่านพ้นไปแล้ว คุณได้รับพลังแห่งแสงอาทิตย์แล้ว ความถูกต้องนะคะ เอ่อ การพิสูจน์อะไรบางอย่างว่าคุณเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถมากๆนะคะ พ้นจากคำพิพากษ์วิจารณ์นินทาหรืออะไรที่มันไม่จริงนะคะ ทุกคนได้รู้ความจริงกันแล้วนะคะ ใครที่ใส่ร้ายก็อาจจะเหมือนกับได้รับผลกรรมนั้นไปนะคะ พี่น้องชาวมีน อ่ะ มาดูกันต่อ Get back to nature and reconnect to your uh, hippie root <laughs> พลังงานน่ารักนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ในที่สุดนะคะ ชาวมีนคุณกลับมาสู่ safe zone ของคุณจริงๆนะคะ หรือคุณได้กลับมาพักผ่อนที่บ้านเกิดต่างจังหวัดบ้านสวน หรือไปพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เคลียร์ปัญหาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยมากๆนะคะ ปิดงานใหญ่ปิดจ็อบส่งท้ายปีเก่าได้แล้วนะคะ มีเวลาในการพักกายพักใจพักสมองให้ปลอดโปร่งสักทีหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของธันวาคมที่ชาวมีนกลับมายิ้มได้นะคะ อย่างเต็มหัวใจสักทีหนึ่งนะคะ <laughs> พลังงาน เอาไพ่ใบนี้ไว้ดีกว่า ยิ้มยิ้มนะคะ พี่มีนน้องมีนของอาจารย์ณรีนะคะ ยิ้มยิ้มเข้าไว้ <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ จริงอาจารย์จะสารภาพว่าอาจารย์ทำไม่ทันนะ ตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วนะ มานั่งทำคลิป <laughs> นะคะ ถ้าอาจจะมีง่วงๆนะ จะพยายามไม่ง่วงนะ จะพยายามแบบ alert alert <laughs> นะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะ สำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกด Super Thanks กันเข้ามานะคะ หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะ น่าจะอยู่กันมา สามสี่ ปีแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ มาดูพลังงานชาวมีนค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ การต่อสู้กับทุกอุปสรรคนะคะ อย่างกล้าหาญมากๆนะคะ ชาวมีนนะคะ บางทีนะคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาง่ายๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องแบบอดทนรู้จักการรอคอยนะคะ แล้วก็รู้จักการจัดการกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามารายล้อมรอบตัวคุณนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่า พร้อมนะ <laughs> นะคะ เพราะว่าที่เจอมามันหนักมากๆแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เหมือนกับมีนเข้มแข็งขึ้นจริงๆนะคะ หกถ้วย ว้าว พลังงานของคุณอาจารย์ว่าคุณกำลังได้รับการยอมรับนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนนะ จากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ ว้าว หกไม้เท้า ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ Victory Card นะคะ หลังจากเจ็ดไม้เท้าต่อสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยในที่สุด ชัยชนะก็เป็นของชาวมีนนะ โอ้โห แถมมาด้วยเงินก้อนโตค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว พลังงานของชาวมีนปังมากค่ะ ขอดูกันต่อนะ อู้ ราชินีเหรียญ โอ้ พลังงานนะคะ เดือนนี้มีนจะรวยมากๆแล้ว <laughs> นะคะ รวยเข้าขั้นเศรษฐีนะคะ เป็นเศรษฐีใหม่กันแล้วนะมีน Judgment ค่ะ อู้ วิบากกรรมผ่านพ้นจริงๆนะ Judgment นะคะ มี อู้ พลังงานชาวมีนค่ะ The Moon ขึ้นมาค่ะ โอ้โห The Fool นะคะ เป็นอิสระแล้วนะคะ The Fool นะคะ ลันลาได้แล้วนะคะ อืม อารมณ์แบบนี้เลยอะ <laughs> นะคะ พลังงานแบบความหมายเดียวกันเลยนะ ชายนะคะ ส่องแสงเปล่งประกายออกมานะ ชาวมีน ชีวิตเราต้องมีความสุขนะคะ อย่าทุกข์ทนอะไรกับเรื่องที่เราอาจจะต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไป ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ โอ้ พลังงานดีนะเนี่ย ลุ้นกันต่ออีกสองใบนะคะ สิบถ้วย ว้าว ความรักนะคะ ความรักก็มา ขออีกหนึ่งใบค่ะ อุราชาไม้เท้า อื้อหือ พลังงานดีมากเลยนะคะ ดี ดีทุกใบเลยนะคะ The Moon นี่ ถ้าไปขึ้นกับคนอื่นอาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าพอมาขึ้นกับชาวมีนแล้วมันคือพลังงานของคุณนะ ชาวมีนนะคะ คือไพ่ประจำราศีของคุณนะคะ เอ่อ มาดูพลังงานของชาวมีนในช่วงเวลาของธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่ากันแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวมีนจะรู้สึกว่าคุณน่ะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรมาเยอะมากนะคะ คุณเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำยิ่งกว่าเดิมมากๆนะคะ ในลักษณะของการทำงานของคุณในช่วงเวลาเดือนธันวาคมเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ทุ่มเทมากๆนะคะ บางคนเหมือนกับอาจจะทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่คุณไม่ย่อท้อเลย เพราะว่ารายได้ที่มันเข้ามานะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย มันเข้ามาดีมากๆนะคะ เอ่อ ตำแหน่งนี้คือปุตตะ ก็คืออาจจะมีงานใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่ ลูกค้ารายใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับสร้างเม็ดเงินให้กับชาวมีนค่อนข้างมากเลยนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ บางคนอาจจะเจอลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่จริงๆนะคะ หรือมีงานเข้ามามากมายมากๆนะคะ จนคุณต้องบริหารจัดการเวลาให้ทันนะคะ การเงินถือว่าดีมากนะคะ ราชินีเหรียญที่อยู่ภายใต้หนึ่งเหรียญนะคะ ในช่วงเวลานี้ Judgment นะคะ อะไรที่คุณอาจจะเหมือนกับผิดพลาดไปในเรื่องงานในเรื่องของธุรกิจนะคะ หกไม้เท้าคุณกลับมาเอาคืนได้นะคะ กลับมาสร้างสถิติใหม่ได้นะคะ กลับมาสร้างยอดขายที่มันทะลุเป้าได้แล้วนะคะ ชาวมีนนะคะ พลังงานการงานกับการเงินมาแบบดีงามมากๆนะคะ อืม Wheel of Fortune นะคะ มันมีโอกาสมีจังหวะดีๆอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ที่ทำให้ชาวมีนเนี่ย คุณกำลังพบกับช่องทางรวยหรือเปล่านะคะ อะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแบบฟุกๆในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณต่อยอดในการสร้างเม็ดเงินอะไรที่มันมากมายมหาศาลก็ได้นะคะ เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับเปิดร้านอยู่นะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งแต่ว่าฝีมือคุณดีมากนะคะ จนคุณได้รับให้ไปแบบทำข้าวกล่องให้กับ บริษัทที่มีการอบรมพนักงานนะคะ จนชื่อเสียงมันโด่งดังแล้วคุณมีการพัฒนา มาตรฐานนะคะ อาหารสินค้าของคุณมากๆนะคะ จากแค่ข้าวกล่องเริ่มมีน้ำผลไม้เริ่มมีขนมเบเกอรี่หรือมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ จนเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีความโด่งดังมันมีความปังนะคะ จนทำให้ในช่วงเวลาธันวาคมเนี่ยคุณอาจจะต้องไปออกงานอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรืออะไรบางอย่าง แล้วมันแบบมีทั้งเงินทองชื่อเสียงที่มันเข้ามามากๆนะ ชาวมีนนะคะ อะไรที่คุณทำแล้วก็พลังงานของคุณที่แบบ ความเป็น The Fool นะคะ มีเอกลักษณ์มีสไตล์อะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างที่มันออกมาเนี่ย มันจะทำให้คุณปังมากๆนะคะ โอ้ยดีใจกับชาวมีนด้วยนะคะ เนี่ยหกถ้วยลูกค้าเก่าก็เข้ามานะคะ แล้วก็พลังงานของ เอ่อ The Fool นะคะ อาจจะเป็นลูกค้าทางไกลนะคะ ใครทำออนไลน์ก็จะได้เข้ามาเพิ่มเติมอีกนะคะ ในเรื่องของยอดขายในเรื่องของอะไรตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณมีโอกาสมีจังหวะดีๆนะคะ ในการที่ผลงานของคุณเนี่ยมันเข้าตากรรมการมันเข้าตาผู้ใหญ่มากๆนะคะ ราชาไม้เท้า ผู้ใหญ่แบบว่าพยายามเข้ามาสนับสนุนนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าได้ทำงานใกล้ชิดกับเจ้านาย ใกล้ชิดกับคนเก่งคนที่มีฝีมือมากๆนะคะ ชาวมีนคุณจะได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะ เป็นผู้ช่วยหรืออาจจะได้ ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนี้แทนเขาได้นะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าพลังงานของคุณในช่วงหลังธันวาคมเนี่ย งานมันค่อนข้างที่จะปัง งานมันค่อนข้างที่จะ perfect ค่อนข้างที่จะเหมือนกับทำแล้วมันมันดีมันโดดเด่นกว่าคนอื่นมากๆนะคะชาวมีนนะคะ รวมถึงไพ่ของเจ็ดถ้วยที่อยู่ข้างบนหกไม้เท้านั่นหมายความว่างานของคุณเนี่ยมีการใส่ใจในรายละเอียดการพิถีพิถันนะคะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่มันทำให้คุณมีชัยชนะโดดเด่นกว่าคนอื่นมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะชาวมีนพลังงานคือแบบดีงามมากนะ ส่วนใครที่กำลังคิดจะลงทุนอะไรบางอย่างนะคะหนึ่งเหรียญอาจจะหมายถึงการลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันตอนนี้มันเริ่มมีผลกำไรเข้ามานะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องทองหรืออะไรบางอย่างนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ผลกำไรแล้วก็ได้รับ เอ่อเขาเรียกว่าเครดิตหรืออะไรบางอย่างนะคะ หรือโอกาสพิเศษอะไรบางอย่าง และคุณจะสามารถที่เหมือนกับลงทุนกับอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะสร้างผลกำไรให้กับคุณนะคะ หรือในหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีนะคะ หรือบางคนเกี่ยวกับพวกของชิ้นใหญ่อสังหาริมทรัพย์หรืออะไรบางอย่างนะ เพราะว่าราชินีเหรียญคือไพ่ของเอ่อคนที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของโภคทรัพย์นะคะ ในเรื่องของที่ดินนะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะ หรือคุณอาจจะมีบ้านให้เช่าหรืออะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่ามันปังมากนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะมีโชคใหญ่หนึ่งเหรียญได้รับรางวัลใหญ่นะคะ หรือบางคนอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ ทำไมไพ่มันขึ้นมาดีขนาดนี้ <laughs> นะคะ หรือบางคนเดอะฟูเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปวินลอตโต้ที่ต่างประเทศก็ได้อ่านะคะ ขอให้ตามรอยเจ๊อ้อยเลยนะคะ ตามรอยพี่อ้อยเลยนะคะ นะ ถูกอะไรนะ เจ็ดสิบกว่าล้านใช่ไหม ถูกกี่ล้านนะ อ๋อ อันนั้นถูก ถูก เอ่อ ถูกเขาเรียกอะไรอะ ถูกโกง <laughs> นะคะ จริงๆถูกเป็นเท่าไหร่ เป็นพัน เป็นหมื่นล้านหรือเปล่า อ่า นะคะ เพราะว่าลอตโต้เมืองเขาเป็นเงินยูโร แล้วมาคูณกับเงินไทยกันน่าจะเยอะมากๆนะคะ ใครไปต่างประเทศอย่าลืมนะชามีนนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ เพราะนั้นซื้อลอตโต้ซื้ออะไรทิ้งเอาไว้บ้างนะ เผื่อถูกแจ็คพอตนะคะ โอ้โห รวยเป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ย ดูสิ ราชินีเหรียญ รวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ พี่มีนน้องมีนนะคะ พลังงานดีมากนะ ตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่กำลังจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ จะรู้สึกว่าผู้ใหญ่กำลังจะเห็นด้วยกำลังให้ความสนับสนุนนะคะ ใครที่สร้างทีมนะ อาจารย์ว่าทีมของคุณมีความโดดเด่นมากๆ ทีมทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ หรือสำเร็จเป็นทีมได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ อืม มีอะไรอีกไหมนะคะ คนที่แบบกำลังทำงานอะไรที่ มันเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความสวยความงามนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมอาจารย์ว่ามันโดดเด่นมากๆนะคะ หรืออาจจะมีลูกค้าต่างชาติมาชอบ หรือว่าอาจจะมีการลงทุนขยับขยายสาขานะคะ ในต่างจังหวัดในต่างประเทศนะคะ มันมีการขยาย ธุรกิจหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงของ ธันวาคมนี้ หรือเป็นการวางแผน แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะขยับขยายในช่วงของปีหน้านี้ก็ได้นะคะ ชาวมูชาวมีนนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยจริงๆเหมือนกับมันเป็นพลังงานของ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ใครที่รอคอยการขายที่ขายทางนะคะ จะขายได้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เพื่อใช้ในการลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ชาวมีน อืม มีอะไรอีกไหมนะคะ มีเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของ ชาวมีนเองนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะรู้สึกว่ามันอาจจะมี The Moon นะคะ เกี่ยวกับแพ้อากาศ เกี่ยวกับเป็นหวัด หายใจติดขัดนะคะ หรือรู้สึกเหมือนกับ มันอาจจะไม่ค่อยเฟรช อาจจะพักผ่อนน้อย หรืออะไรบางอย่างได้นะคะ หรือบางคน The Moon อาจจะเกี่ยวกับอะไรน้ำๆ เกี่ยวกับโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นะคะ อวัยวะภายในข้างในนะคะ อืม อันนี้ระวังไว้ด้วยนะคะ บางคนกลั้นฉี่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวังเอาไว้นะ แต่ว่าดูแล้วยังไม่หนักนะคะ ยังรักษาได้ แล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไร The Fool คุณก็น่าจะกลับมาหายดีนะคะ อืม ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดให้ใหม่เลยดีกว่านะคะ สำหรับความรัก อาจารย์สารภาพว่ายังไม่ได้ทำดวงรายปีนะ ใครที่ เอ่อ รอนะคะ ให้เวลาอาจารย์นิดนึง <laughs> อาจารย์จะรีบทำให้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นความรักแบบคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์ทำให้ แต่ถ้าไม่มีเวลาขอทำเป็นดวงรายปีก่อนนะคะ พี่มีนน้องมีนอย่าโกรธกันนะ <laughs> ความรักคนโสดนะคะ เด็กถือเหรียญ Magician ค่ะ คนโสดกำลังคบหาดูใจกับคนไกลไหมนะคะ หรือเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องวิชาการโดดเด่นมากๆ หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนนะคะ หรือเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติ มีไพ่ของเจ็ดดาบค่ะ The World อืม อาจารย์ว่าคนโสด คุณกำลังซุ่มนะคะ ซุ่มเลยเพราะเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบคือการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ซุ่มคบนะคะ กับคนไกลนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูดีมากๆ ฉลาด แล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ดีนะคะ The World นะคะ ซุ่มคบทางไกลนะคะ รักทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่นะคะ ยังไม่อยากเปิดเผยสถานะนะ แต่เหมือนกับมีคนคุยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า กำลังไปกันได้ดีด้วยนะคะ หรืออาจจะเจอแล้วก็ซุ่มคบกันในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรามากๆก็ได้นะคะ เพราะเด็กถือเหรียญ มาดูกันต่อกับสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ หกเหรียญค่ะ ว้าว เดอะซันด้วย หก เอ้ย สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้า จะหกอีกแล้ว สี่ไม้เท้านะคะ เอ่อ แปดดาบค่ะ ว้าว แปดดาบเดอะซันนะ หกเหรียญ โอ้ พลังงานสี่ไม้เท้านะคะ คนที่มีคู่นะ จะรู้สึกว่าคุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ หรือได้รับของขวัญนะคะ จากคนรักของคุณนะคะ กรณีที่คุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงาน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะ เพราะว่าเหมือนเขาอยาก เอ่อ มาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณแล้ว มาสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณแล้ว เดอะซันนะคะ แต่ว่าแปดดาบอะนะคะ เก็บไว้ไม่บอกนะคะ หรืออาจจะถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็ได้นะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าคือไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่อาจจะเหมือนกับแต่งงานกันแล้วนะคะ อาจารย์ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ มีของรางวัล มีอะไรดีๆนะคะ ทำให้ใจฟูมากๆนะคะ คนที่แต่งงานแล้วอาจารย์ว่าคุณแบบค่อนข้างที่จะรักครอบครัวมากๆนะคะ ชาวมีน แล้วก็เดอะซันขึ้นมาบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีลูกก็ได้นะคะ อื้อหือ ใครที่รอคอยเรื่องลูกมานานมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีข่าวดีเรื่องลูกขึ้นมาแล้ว <laughs> นะคะ แต่ว่าอย่าไปเครียดกับมันมากนะ ใครที่อาจจะเหมือนกับ คือพอมีลูกยากแล้วมันเครียดอะนะ อาจารย์ว่ามันอาจจะมีผลนะคะ กายกับใจสื่อถึงกันได้ มันอาจจะทำให้ความเครียดของเราอะทำให้มันยิ่งมีลูกยากเข้าไปนะ ทำใจสบายๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ปล่อยๆนะคะ อธิษฐานขอถ้าเขาจะมาเป็นลูกของเราก็ขอให้เขามานะคะ อารมณ์แบบนี้ ทีนี้มาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง ห้าดาบค่ะ แฮงแมน สิบเหรียญค่ะ เก้าถ้วย โอ้โห คนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะรู้สึกว่าคุณรอเขามานานมากๆนะคะ อืม หรือไพ่สลับตัวตนกันเขารอคุณมานานมากๆก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ สิบเหรียญนะคะ แล้วเขาก็ปล่อยให้คุณรอโดยที่ไม่สามารถที่จะทำตามคำมั่นสัญญาได้นะคะ เพราะมันเหมือนกับ สุดท้ายแล้วนะชาวมีนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอแล้ว คุณไม่อยากเป็นของตายของใคร คุณอยากมีทางเลือกใหม่นะคะ คุณอาจจะกำลังเปิดใจที่จะ เดินออกมาแล้วก็คุยกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณเสียเวลาชีวิตกับเขามานานแล้วนะคะ ห้าดาบแฮงแมนอาจจะรอมาห้าปีแล้ว หรือบางคนรอมาสิบเหรียญเป็นสิบปีแล้วหรือเปล่านะคะ ที่เขาให้คำสัญญาลมๆแล้งๆกับคุณนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะต้องถึงเวลาที่แบบลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้ชีวิตของเรามีทางเลือกมากขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ค่ะ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวมีนทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ความ เอ่อ ปังนะคะ ความโชคดีต่างๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ส่งคอมเมนต์นะคะ หรือว่าส่ง Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ชาวมีนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ